เชลซีของมาริซิโอ โปเชตติโนกำลังจะได้แข้งใหม่มาเสริมทัพเป็นคนที่สามนั่นก็คือกองหลังจากโมนาโกอย่างอักเซล ดิซาซี่ ด้วยค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์ วันนี้ครับช่องปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาไปรู้จักกับกองหลังรายนี้ว่าทำไมเชลซีถึงต้องดึงดิซาซี่เข้ามาเสริมทัพ แต่ก่อนที่จะรับฟังฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทหรือว่าจะกดกระดิ่งไว้ก็ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจ คำถามแรกก็คือทำไมเชลซีถึงเลือกที่จะเซ็นกับอักเซล ดิซาซี่ คำตอบนั้นง่ายนิดเดียวครับ นั่นเป็นเพราะว่ากองหลังค่าตัวแพงระดับเจ็ดสิบล้านปอนด์อย่างเวสลีย์โฟฟาน่ามีอาการบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด และน่าจะต้องพักขั้นต่ำ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยทีเดียว ส่วนเบอร์ดูเบเดชิลตอนนี้ก็กำลังพักฟื้นแล้วก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักครับกว่าจะกลับมาเป็นตัวเลือกของทีมได้ ล่าสุดในเกมปรีซีซั่นที่ชนะฟูแล่มไปสองประตูต่อศูนย์เทรโวชาโลบาก็ได้มาเจ็บเพิ่มอีกคน ดังนั้นเมื่อตัวเลือกในแผงเซนเตอร์แบ็กเหลือไม่กี่คนมันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆในการหาออปชั่นเข้ามาเพิ่มก่อนที่อีกสองสัปดาห์ข้างหน้าเชลซีจะต้องเปิดสนามพรีเมียร์ลีกพบกับทางลิเวอร์พูล มาทำความรู้จักกับอักเซล ดิซาซี่กันหน่อยนะครับว่าเขาเป็นใคร ดิซาซี่เนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับถนัดเท้าข้างขวาปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี มีหน่วยก้านที่แข็งแรงกำยำครับที่ หกฟุตสามนิ้วหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับปารีส เอฟ ซี ครับเมื่อปี สองพันสิบห้า จากนั้นก็ได้โอกาสค้าแข่งกับแรงอีก สี่ห้า ปีครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเล็กแต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดทีมหนึ่งของลีกเอิงและเขาคนนี้คือหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญ จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ครับดิซาซี่เนี่ยพัฒนาตัวเองได้โอกาสกับหนึ่งในทีมชั้นนำของฝรั่งเศสนั่นก็คือโมนาโกแล้วก็เป็นตัวหลักตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เกมยิงได้ถึง สิบสอง ประตูและกดไปอีก สี่ แอสซิสต์ นับเป็นผู้เล่นกองหลังที่มีส่วนร่วมกับเกมรุกอย่างมาก และนั่นไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นกองหลังที่ผลงานโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของลีกเอิงฝรั่งเศส ส่วนในระดับนานาชาติดิซาซี่ก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่แต่ว่าอาจจะไม่เยอะนักนะครับได้โอกาสติดธงไปทั้งหมด สี่ นัด แต่เขาคือหนึ่งในขุนพลของทัพเลอสเบอร์ครับกับชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ที่ผ่านมาด้วยในอดีตที่ผ่านมาดิซาซี่ก็เคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลและนิวคาสเซิล ที่แสดงความสนใจนะครับ ก่อนที่ล่าสุดจะเป็นเชลซีจะเป็นทีมเต็งที่มอบประสบการณ์บนสังเวียนพรีเมียร์ลีกและความท้าทายครั้งใหม่ให้กับนักเตะรายนี้ ส่วนจุดเด่นของอักเซล ดิซาซี่ครับคือเป็นผู้เล่นที่มีลักษณะทางกายภาพที่ดีมีความแข็งแกร่งและพละกำลังในระดับสูงด้วยที่ว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนั่นทำให้เขาค่อนข้างเป็นอาวุธเด็ดยามเล่นลูกกลางอากาศว่ากันว่านี่คือผู้เล่นที่มีสถิติในการชนะลูกกลางอากาศมากที่สุดเป็นอันดับสี่ของลีกเอิงที่อัตรา เจ็ดสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แน่นอนนะครับว่าการหวังผลจากลูกเซตพีซก็ถือว่าน่าสนใจเพราะสามประตูที่เขาทำได้เมื่อปีที่ผ่านมามาจากลูกตั้งเตะทั้งหมด แถมยังเป็นผู้เล่นกองหลังที่ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆอีกด้วยนะครับ และด้วยความที่เขามีรูปร่างที่สูงใหญ่แน่นอนว่าในเรื่องของการเบียดปะทะก็คงจะสร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งไม่น้อย แต่ว่าดิซาซี่เนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นที่เป็นสายปะทะนะครับจะเน้นเรื่องของการอ่านเกมวิ่งเข้าไปกดดันแล้วก็ใช้ร่างกายเบียดบังทำลายจังหวะหรือตัดบอลซะมากกว่า ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างที่สูงใหญ่ครับแต่เรื่องความเร็วก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันเขาเป็นนักเตะที่ไปกับบอลได้ดีครับเพราะเคยเล่นในตำแหน่งแบ็คขวามาก่อนเมื่อสมัยอยู่กับปารีส เอฟซี บ่อยครั้งที่แกจะชอบพาบอลขึ้นไปแดนหน้าเพื่อเปิดพื้นที่และอาศัยการออกบอลระยะสั้นและระยะไกลเพื่อสร้างสรรค์โอกาส บางทีเกมสวนกลับเนี่ยเพื่อนร่วมทีมก็ได้ประโยชน์จากดิซาซี่ไม่น้อยนะครับจากลูกของการวางบอลยาวดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ดิซาซี่จะมีสถิติผ่านบอลเข้าสู่พื้นที่อันตรายคู่แข่งได้มากที่สุดของลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วคำถามว่าเชลซีเนี่ยจะได้อะไรจากอักเซล ดิซาซี่ คำตอบก็คือด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมากับแรงและโมนาโกในลีกเอิงแน่นอนครับว่าดิซาซี่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่สามารถใช้งานได้ทันทีมีความสารพัดประโยชน์เพราะนอกจากตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยก็ยังมีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาหรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ด้วยเช่นกันนะครับ เชลซีเป็นทีมที่มีสถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการผลิตสกอร์จากลูกตั้งเตะ รวมไปถึงการชนะลูกกลางอากาศเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนครับว่าตัวดิซาซี่เนี่ยน่าจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ เรียกได้ว่านอกจากเกมรับแล้วเนี่ยยังสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเกมรุกได้อีกด้วยนอกจากสิ่งที่ผมเอ่ยมาแล้วนะครับอักเซล ดิซาซี่เนี่ยยังเป็นผู้เล่นที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงไม่แปลกใจครับที่เขาจะได้รับบทบาทเป็นรองกัปตันทีมของโมนาโกทั้งที่อายุยังไม่มากเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นเรื่องราวของอักเซล ดิซาซี่ครับว่าที่กองหลังคนใหม่ของเชลซีเพื่อนๆเห็นหน่วยก้านแล้วมีความเห็นว่าอย่างไรดิซาซี่จะเข้ามาแล้วประสบความสำเร็จกับเชลซีหรือไม่ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับใครที่อยากจะสนับสนุนสามารถส่งเป็น Super Thanks หรือ Super Sticker เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานก็ได้นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ